สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเอกสารที่เอ่อน่าสนใจมากๆชุดหนึ่งนะคะ ว่าด้วยเรื่องการเชื่อมต่อกับภูมิปัญญา หรืออาจจะเรียกว่าพลังงานของเทพเจ้านอร์ส โดยเฉพาะโอดินนะคะ แต่ผ่านมุมมองที่ต้องบอกว่าแปลกใหม่ทีเดียว คือผสมความเชื่อเก่าแก่เข้ากับแนวคิดยุคใหม่เลย
ใช่ครับ คือเอกสารชุดนี้เนี่ยพยายามจะสร้างเหมือนเป็นสะพานเชื่อมนะครับ ระหว่างตำนานเทพนอร์สที่เราคุ้นเคย กับศาสตร์อย่างเอ่อ Radionics ซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ แล้วก็ยังไปไกลถึงขั้นอ้างอิงหลักการของฟิสิกส์ควอนตัมด้วยนะครับ เพื่อจะอธิบายกลไกอะไรบางอย่างที่เขาเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังการเชื่อมต่อพลังงานพวกนี้
โห ฟังดูเป็นการผสมผสานที่ท้าทายความคิดเหมือนกันนะคะ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าแนวคิดหลักๆ ที่เอกสารนี้นำเสนอคืออะไรกันแน่ แล้วกลไกที่เขาพยายามอธิบายเนี่ยมันทำงานยังไงในมุมมองของเอกสารนะคะ แล้วมันไปเกี่ยวโยงกับเรื่องพลังชีวิตหรือสัญลักษณ์ต่างๆยังไงบ้าง มาลองดูกันค่ะ เอกสารเขาเริ่มต้นด้วยแนวคิดที่เรียกว่า Quantum Vacuum เลยค่ะ เขาอธิบายว่ามันเป็นเหมือนมิติที่อยู่ของเทพเจ้า อย่างแอสการ์ดหรือวาฮาลาทำนองนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่ามิตินี้มันไร้กาลเวลาโดยสิ้นเชิงเลย อดีต ปัจจุบันอนาคตคือดำรงอยู่พร้อมๆกันณจุดนั้น อันนี้คือที่เอกสารเขาอ้างไว้นะคะ
ครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เอกสารเขาเสนอว่า สัญลักษณ์ทางกายภาพที่เราเห็นเห็นกันในโลกเราเนี่ยแหละครับ อย่างเช่น รูปภาพ หรือแม้แต่แค่ชื่อของโอดินเองเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับอ่ากุญแจ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นประตูมิติก็ได้ เพื่อจะเปิดทางเข้าสู่ quantum vacuum ที่ว่านั่น
อ๋อ เหมือนเป็นตัวเชื่อมว่างั้นเถิดนะคะ
ใช่ครับ โดยเขาบอกว่ามันอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ความถี่เสียงสะท้อน resonant frequencies เป็นนกลไกในการเชื่อมโยง แต่ว่าตัวเอกสารเองก็ไม่ได้ลงรายละเอียดทางเทคนิคมากนักนะครับว่าความถี่เนี้ยมันทำงานเชิงลึกยังไง แค่ระบุว่ามันคือตัวเชื่อมที่สำคัญนะครับ
อืม แล้วเพื่อให้การเชื่อมต่อที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบปุบปับเกิดขึ้นแล้วหายไป เอกสารก็เลยเสนอสิ่งที่เรียกว่าอุปกรณ์ Radionics Radionics Device ขึ้นมา ข้ออธิบายว่ามันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ สาม อย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือ แหล่งพลังงานที่เขาบอกว่ามันสร้างสิ่งที่เรียกว่าพลังชีวิต Life Force ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ แล้วอย่างที่สองก็คือตัวสัญลักษณ์เชื่อมต่อ ซึ่งก็คือตัวแทนของเทพที่เราอยากจะเชื่อมโยงด้วย เช่น ชื่อหรือรูปภาพของโอดินอย่างที่ว่าไป
ค่ะ
และส่วนที่ สาม ก็คือเป้าหมายครับ ซึ่งก็คือตัวผู้ใช้เอง หรือคนที่ต้องการจะรับพลังงานนี้ เอกสารบอกว่าอาจจะใช้แค่รูปถ่ายของผู้ใช้ก็ได้ แล้วก็เอาทั้ง สาม ส่วนนี้มาวางไว้ใกล้ ๆ กัน โดยอ้างอิงถึงสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่ง สาม Law of Three แต่ก็เ
เอ่อไม่ได้อธิบายรายละเอียดของกฎนี้ไว้ชัดเจนเท่าไหร่ บอกแค่ว่ามันช่วยให้พลังงานมันไหลเวียนเชื่อมถึงกันได้นะครับ
คำว่าพลังชีวิตนี่ดูเหมือนจะถูกพูดถึงบ่อยเหมือนกันนะคะ ในเอกสารมันคืออะไรกันแน่คะตามคำอธิบายในนั้น
อ๋อครับ ในเอกสารเนี่ยคำว่าพลังชีวิต เขาอธิบายว่าเป็นเหมือนพลังงานพื้นฐานของจักรวาลเลยนะครับ หรือบางทีเขาก็เรียกว่าออร์กอน
ออร์กอน
ใช่ครับ ออร์กอนเขาอ้างว่านี่คือพลังงานแบบเดียวกันกับที่นักปราชญ์สมัยโบราณในวัฒนธรรมต่างๆ เขารู้จักกันในชื่ออื่น อย่างเช่น ชี่ของทางจีน หรือปราณของทางอินเดียทำนองนั้นครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเอกสารยังเสนอแนวคิดที่ตรงกันข้ามด้วยนะครับ เรียกว่า D O R ย่อมาจาก Deadly Orgone Energy ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นพลังงานด้านลบ ที่เชื่อว่าเอ่อเกิดขึ้นจากพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าในยุคปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งจากอารมณ์ขุ่นมัว ความคิดลบๆ ของเราเองนี่แหละครับ
น่าสนใจจังค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งด้วย ชื่อ Ondo Orgone Generator ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเป็นเครื่องกำเนิดพลังออร์กอนรูปทรงพีระมิด ดูเหมือนจะเป็นการรวมเอาศาสตร์หลาย ๆ อย่างเข้ามาไว้ด้วยกันเลย ทั้งออร์กอน อักษรรูน เรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ Radionics แล้วก็ฟิสิกส์ควอนตัมอีกแล้ว เขาอ้างว่าเครื่องนี้เนี่ยช่วยเชื่อมต่อผู้ใช้กับโอดินได้ แล้วก็ยังเปลี่ยนพลังงานลบ หรือ D O R ให้กลายเป็นพลังงานดีได้ด้วย
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยที่เอกสารพยายามจะสื่อมาก ๆ ก็คือ การเชื่อมโยงฟิสิกส์ควอนตัมเข้ากับสิ่งที่คนสมัยก่อนอาจจะเรียกว่าเวทมนต์นะครับ
อืม
มุมมองของเอกสารคือฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยไม่ได้ค้นพบอะไรใหม่ซะทีเดียว แต่เหมือนเป็นการใช้ภาษาในยุคปัจจุบัน มาอธิบายกลไกการทำงานของพลังงาน หรือการส่งผ่านพลังงานในระยะไกล ซึ่งเป็นสิ่งที่เอ่อผู้มีพลัง หรือผู้ที่ปฏิบัติทางจิตในสมัยโบราณ เขารู้วิธีใช้อยู่แล้วนั่นเองครับ ดังนั้นควอนตัมฟิสิกส์ในบริบทนี้ก็เลยถูกนำเสนอเหมือนเป็นคำอธิบายสมัยใหม่ของปรากฏการณ์ที่เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องของเวทมนต์ไป
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากโอดินที่เป็นเหมือนตัวเอกของเรื่องนี้แล้ว เอกสารก็มีการกล่าวถึงเทพองค์อื่น ๆ สั้น ๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นทอที่เชื่อมโยงกับพลัง ความแข็งแกร่ง หรือเฟรยาที่เกี่ยวกับพลังของผู้หญิง ความมั่งคั่งอะไรทำนองนี้ เหมือนจะแสดงให้เห็นว่าแนวคิดนี้อาจจะประยุกต์ใช้กับเทพองค์อื่น ๆ ได้เหมือนกัน
ครับผม ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพกว้างขึ้น
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ใจความสำคัญจากเอกสารชุดนี้ที่เราได้ลองสำรวจกันดูเนี่ย ก็คือข้อเสนอเรื่องการใช้สัญลักษณ์ทางกายภาพ อย่างเช่นรูปเทพต่างๆ ร่วมกับแนวคิดเรื่องความถี่สะท้อน แล้วก็พลังงานรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าพลังชีวิตหรือออร์กอน โดยอาจจะมีอุปกรณ์เฉพาะอย่าง Radionics เข้ามาช่วย เพื่อจะสร้างสะพานเชื่อมต่อไปยังสิ่งที่เขาเรียกว่า พลังงานต้นแบบหรือ Archetypal Energies ซึ่งถูกแทนด้วยเทพเจ้าในตำนานนอร์สนั่นเอง ที่เชื่อกันว่าดำรงอยู่ในมิติพลังงานที่เรียกว่า Quantum Vacuum ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เอกสารเขานำเสนอนะคะ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เรายืนยันได้
ครับ ถูกต้องครับ และจากเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ ก็มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ ชวนให้เราอาจจะลองคิดต่อยอดไปได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือว่า ถ้าหากเราพิจารณาจากที่เอกสารเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ว่าสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นประตูเชื่อมต่อไปยังมิติอื่น หรือพลังงานอื่นได้จริง ๆ แนวคิดนี้ก็อาจจะชวนให้เรากลับมาขบคิดถึงพลังของการตั้งจิต หรือการที่เราให้ความสนใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างจริงจัง ว่ามันมีอิทธิพลต่อการรับรู้ของเรา หรืออาจจะมากไปกว่านั้น คือการสร้างความเป็นจริงรอบๆ ตัวเราขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจดีนะครับผม